ไอ้ไทยเทาของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อมันมีสมบัติอยู่ในกัมพูชาเยอะแล้วไอ้ไทยเทาพวกนี้มันดันกับมีอำนาจอิทธิพลในเมืองไทยผมเชื่อมันอยู่ในขั้วอำนาจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านายกคนไหนก็ช่างเนี่ยนะถ้าจิตไม่แข็งนะฮะแล้วมีคนรอบข้างเนี่ยมีอะไรกับไอ้บ่อนหรือการพนันหรือสิ่งอบายมุขเนี่ยผมเชื่อมันต้องมาพูดให้นายกฟังทุกวันท่านอย่าไปทำเลยเดี๋ยวเราเดือดร้อนเราเชื่อผมเหรอคุณสังเกตคุณอนุทินนะตอนที่เป็นฝ่ายค้านนะยกเลิก MOU
คึกคักคึกคักยกเลิกเออ
ผมไม่ยอมเสียอธิปไตยแต่พอเป็นอะไรว่าปั๊บเลยทั้งที่จริงๆนะผมบอกให้นะโอกาสคุณอนุทินวันนี้ผมยังอิจฉาเลย
อืม
มันเป็นโอกาสที่คุณจะสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูลคุณจะเป็นตำนานของประเทศไทยนะคุณกำลังจะได้เป็นถึงรัฐบุรุษด้วยแต่คุณกลับว่าคุณจะเดินไปทางตรงข้ามผมนึกบอกมันต้องมีอะไรเชื่อผมเหรอว่าเพราะมันกลัวอะไรป่ะถ้าคุณไปทำเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันจะยึดเงินไอ้พวกนี้
ในขณะนี้ อืม
มันถึงไม่กล้าแอกกับฮุนเซนไงเพราะนั้นคือผู้นำนายกคนต่อไปนะคุณต้องไปเช็คว่าดีๆว่ามันมีอะไรลงทุนในเขมรหรือเปล่าถ้ามีนะคุณไม่มีทางสู้ไอ้ฮุนเซนได้
อืม อ่า